ร่วม
ครับผม
เปิดงานตรุษจีนกับไอคอนสยาม
ครับ
เราอุ้ยไปขนอะไรมาข้างในกองทันที
โอ้ยรู้สึกว่าคือมีความสิริมงคลมากเลยครับตอนนี้รู้สึกว่าเข้าไปแล้วอิ่มบุญ <laughs> คือตอนนี้จะมีทั้งมี3ซุ้มนะครับที่เป็น Immersive ที่ทุกคนสามารถเข้าไปแล้วก็สามารถไปทำคอนเทนต์แล้วก็ถ่ายรูปได้ ก็จะเป็นห้องกระจกเงา8ด้านก็คือรับ บุญเต็มๆเลย
รับพรเต็มๆเลย
ไม่ว่าจะถ่ายด้านไหนก็คือสะท้อนแน่นอนครับผม <laughs> จริงๆ แล้วก็จะมีทางโซนฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็นโดมที่จะมีคำอวยพรทั้งหมดหลายภาษามากๆ ก็คืออยากให้ทุกคนได้ลองเข้าไปดู แล้วก็ข้างหน้านะครับผมก็จะมีตัว sculpture ที่เป็นงานผสมผสานระหว่างอุ้ยโทษครับ จะมีการผสมผสานระหว่างไทยกับจีนด้วยกันครับ ก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ถ้ามาทีเดียวก็น่าจะคุ้มมากๆ แล้วก็เดี๋ยวช่วง week ถัดไปเนี่ยก็จะมีเทพเจ้าทั้งหมด 60 องค์ ที่ถูกเชิญมาณตรงนี้ คือไม่ว่าใครจะเกิดปีไหนก็คือครบรอบแน่นอน เพราะว่า ทั้ง 60 องค์เนี่ยแทน 12 นักษัตรกับ 5 ธาตุของจีน คือครบ 60 ปี คือไม่ว่าใครจะเกิดปีไหนมาก็ไหว้ได้แน่นอน
ครบหมด
ครบหมดเลย
เมื่อกี้เราได้ขอพรไปยังคะ
หุย อุบอิบไว้ได้ไหมว่าขอ <laughs> ไปขนาดนี้แล้วถ่ายครบทุกซุ้มเลย
ก็ขอไปแล้ว อ๋อ เพราะเข้าไปนานมากรู้สึก
เข้าไปนานมากๆอยู่นะ เข้าไปแล้วก็โอ้โหรับพลัง พนมมือทั้งจีนทั้งไทยเลย <laughs> เอาหมดครับผม
เออแล้วตรุษจีนปีนี้เราต้องมีความพิเศษเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า
แน่นอนก็คือตกะว่าจะแวะมาที่นี่แน่นอนครับผมก็เมื่อกี้ที่เล่าไปคือสายมูสายเฮงเนี่ย คอนเทนต์ครบแน่นอน แล้วก็รวมทั้งอาหารด้วย เพราะว่าทางคุณสุพจน์เนี่ยเขาก็บอกเรียบร้อยแล้วว่าเขาเรียกว่าเกณฑ์ร้านอาหารที่อร่อยมากๆของไทยแล้วก็จีนนะครับผมมาที่ไอคอนสยาม ก็คือมาทีเดียวปุ๊บได้เรื่องเฮงได้อิ่มท้องอร่อยแน่นอนครับ แล้วก็ได้ชมงานศิลปะด้วยครับผม
เลยปังแน่นอนเนาะถ้ามาที่นี่ที่เดียว
ปังแน่นอน ใช่อิ่มแน่นอน อิ่มท้อง อิ่มใจ
เออ
อิ่มบุญด้วย
เออตรุษจีนบ้านเราล่ะต้องเพิ่มพื้นที่ให้กับคนพิเศษ
คู่มั่นเออ
เอา
คู่มั่นเรานะ
คู่มั่นเราหรือเปล่า
แน่นอนแล้วก็ชวนเขามาด้วยไง <laughs> ชวนมาทั้งพ่อแม่พี่น้องแล้วก็คู่หมั้น
เออ
พี่ไม่มีมีแต่น้อง
เออ
<laughs> ครับ
ครอบครัวก็ใหญ่ขึ้น
ก็ครอบครัวใหญ่
ครอบครัวใหญ่ขึ้นครอบครัวใหญ่ขึ้นครับผม
เป็นไงบ้างมันก็ต้อง
อบอุ่นไหมคะ
อบอุ่นเนาะ
อบอุ่นก็คือเนี่ยไปฮอกไกโดกลับมาหนาวเชียวแต่ว่ามีคนข้างตัวก็อบอุ่นหัวใจ
โอ้ย
อันนี้เล่าหรือขิงคะ
เล่าให้ฟัง
ก็คือไม่หนาวเลยฮอกไกโดไม่หนาวเลย
<laughs> หนาวอยู่ดี <laughs> ใส่เสื้อกันหนาวเยอะ
อ๋อ
<laughs> ครับ
เป็นทริปสานสัมเขาเรียกอะไรสานสัมพันธ์ ในครอบครัวหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ก็เหมือนพาเขาได้มา เรียกว่าใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวของเราด้วยทั้งพ่อแม่ครับน้องด้วยครับผม
เป็นไงบ้างมัน
happy มากๆเลย
happy ยังไงครับ
เนี่ยเพิ่งกลับมาทำงานวันที่2เองอยากกลับไปเที่ยวอีกแล้ว
เออ เอา คุณพี่
จริงๆตั้งใจอยากไปเที่ยวหรือว่าอยากจะอยู่กับเขาตลอดเวลาคะ
<laughs> ก็ทั้งสองอย่างครับ ปกติก็ได้อยู่ด้วยกันก็ดีมากๆแล้วได้ไปเที่ยวด้วยกันก็ดีมากขึ้นอีกเลย
แล้วฮอกไกโดหวานไหม
หวาน
เออ
ขนมอร่อย
คู่เราล่ะ
<laughs> คุณเราก็หวานเหมือนกัน happy
ก็คือ ชนะขนมที่ญี่ปุ่นไปหมดเลย
ชนะขนมแน่นอนครับผม
เออ
ทีนี้จะตัดขาแล้ว
<laughs> จริงๆจริงๆทริปนี้ใครเป็นคนแบบเป็นคนเป็นหัวเรือนำคะ
รีเริ่ม
คือตอนแรกครับผมกะว่าเคยคุยกันว่าอยากจะไปสกีที่ฮอกไกโดช่วงต้นปีครับแต่ว่าทีนี้น้องสาวผมท้องแล้วก็เลยเป็นช่วงเวลาสุดท้ายก่อนที่จะเคอร์ฟิวแล้ว คือห้ามไปไหนแล้ว
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าก็ไปด้วยกันทีเดียวเลยครับผมก็พาน้องสาวไปด้วยแล้วก็แฟนน้องสาวแล้วก็ปามาผมไปด้วยครับ
ครอบครัวใหญ่ขึ้นล่ะ
ก็ตัวใหญ่ขึ้นตอนนี้ตัวใหญ่ขึ้นเหมือนกันกินเยอะมากเลยอ่ะ ไม่เคยน้ำหนักเยอะเท่านี้มาก่อน
ก็เป็นธรรมดาไงกินเออ
คนมีความสุข
อ๋อก็เลยกินเยอะเงี้ยหรอ
ใช่ความสุขมันล้นออกปากออกหู
แล้วกลับ <laughs> เดี๋ยวอาจจะต้องออกกำลังกายเพิ่มแหละ
เออ
<laughs> อาจจะออกเยอะไปหน่อย
เอ
<laughs> ครับ
เออ
อ
แล้วปีนี้ก็งานเขาเยอะด้วย
ใช่ครับผมปีนี้ก็ ยังรับงานแสดงอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็คุยเรื่องหนังอยู่เหมือนกันก็จะมีหนังเรื่องหน้าครับแล้วก็เรื่องงานอื่นๆหลากหลายรวมทั้งธุรกิจด้วยที่กำลังจะเริ่มเข้ามาเริ่มเปิดแล้วแล้วก็เดี๋ยวเดือนกุมภาที่จะถึงนี้ก็วันเกิด
นะ
ก็เลยจะมีแฟนมีตวันเกิดที่จัดเป็นประจำทุกปีครับผมก็เรียนเชิญทุกๆคนด้วยนะครับ
อ่า
โปรเจกต์ส่วนตัว
ใช่เปิดขายบัตรเร็วๆนี้
อืม
มันเป็นธีมงานมันต้องเป็นแนวไหนคะเพราะเราเติบโตขึ้นทุกวัน
ใช่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะ เพราะว่าเราจัดมาหลายปีแล้วเหมือนกัน กลัวธีมงานซ้ำ
อ่า
ปีนี้ก็เลยคิดหนักมากๆว่าจะเป็นธีมไหนอะไรยังไง แล้วก็
เออเป็น feel งานแต่งไหมแบบลองดูว่าเอออะไรเออลองดูไหมลองดูไหม
ธีมงานแต่งเลยเหรอ เอาเดี๋ยวเราค่อยไปงานแต่งอีกรอบ
เออ
เออ
<laughs>
เผื่อแบบว่าเอ้ยแฟนคลับอยากร่วมอะไรเงี้ย
เออ
อยากร่วมใช่ไหม
เอาไปเป็น
เออ
feel แบบงานแต่งย่อมๆเพื่อให้แฟนคลับได้มามีส่วนร่วม
เป็นงานแต่งกันหรอ ยังไงดีอ่ะเดี๋ยวขอไปคิด
เออ
feasibility ก่อนนะ
อ่ะลองดู <laughs> อ่าฮะ
<laughs> ครับก็น่าสนใจเหมือนกันครับผม
อือหือ
แสดงว่ายังไม่ได้คิดเรื่องธีมอะไร
ก็ตัวโปสเตอร์ปล่อยไปแล้วเมื่อวานครับผมส่วนเรื่องธีมเนี่ยเดี๋ยวจะประกาศเร็วๆนี้แล้วกันว่าอยากจะชวนทุกๆคนเนี่ยแต่งตัวในธีมไหนมาร่วมงานแฟนมีตกันดี เพราะว่าทุกๆปีก็มีอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ชอบมากๆคือการจัดประกวดการแต่งตัว
อ่า
แล้วก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับแฟนๆที่ชนะด้วยครับผม
แต่ปีนี้สงสัยคงมีกรรมการเพิ่มเนาะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้ว่ากรรมการจะโหดขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า
เออ
หรอ
เออ
ต้องชวนเขาไปเพิ่มไหม
อ่ะอุบไปก่อนแล้วกันว่ามี guest แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนไหน
เออ
อ๋ออ๋อ
บ้าง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ ของขวัญล่ะคะปีนี้อยากได้เป็นแบบไหนดีคะเผื่อแบบมีป่าเป
ของขวัญวันเกิด
เออ
ของขวัญวันเกิดหรอก็บ้านพร้อมที่ดินแล้วกัน
ว้ายตายแล้ว
ไม่ใช่
กะคือสบายเลย
<laughs> ก็สบายเลยจริงๆทีเดียวจบก็คิดว่าได้ใช้เวลาร่วมกันก็ดีมากๆแล้วครับผม
เป็นไงเข้ากับป๊าป๊ามาม้า
โอ้ happy มากๆก็เป็นปีที่2แล้วที่ได้ไปเที่ยวกับครอบครัวผมครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่2แล้วก็เหมือนที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวกับครอบครัวเขาเหมือนกันครับหลายรอบแล้วเหมือนกัน
เป็นไงบ้างมัน
รีวิวหน่อย
รีวิวหน่อยพอสองครั้งแล้วสถานะมันต่างกันเนาะ
สนุกมากๆครับ
เอาถ้าพูดตรงๆ รอบล่าสุดก็คือเราก็คือคู่หมั้นกันแล้ว
ใช่ก็คือรู้สึกว่าอยากจะขอบคุณครอบครัวทั้งสองฝ่ายเลยทั้งของผมแล้วก็ของเขาด้วยที่เหมือนอ้ารับ ผมพูดถูกปะเนี่ยอ้ารับ <laughs> เหมือนอ้าแขน
ได้เหรอครับ
อ้าแขน
ตอน
รับ
รับ
อาแขนรับเออ
อีกคนนึงครับผมเข้าไปในครอบครัวเราไม่ว่าจะไป ทานข้าวด้วยกันในชีวิตประจำวันหรือว่าไปทริปต่างๆเนี่ยก็ดูแลเราทั้งสองคนอย่างดีก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยครับผม
เออบ้านไหนเขาฝากฝังอะไรกันยังไงบ้างไหม
โอ้โหก็ทุกคนก็บอกว่าเนี่ยถ้าเอาไปแล้วไม่รับคืนแล้วนะ <laughs> ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า
ทั้งสองบ้านเลยเหรอ
<laughs> ทั้งสองบ้านเลย
เออ
เอาไปเลยอะไรเงี้ย <laughs> ก็ดีมากๆขอบคุณครับผม
เออ
แต่นี้ก็คือรับงานยาวๆก็ไม่มีทริปไปเที่ยวไหนกันแล้วใช่ไหม
ใช่ช่วงนี้ก็มาชดใช้หนี้ก่อน <laughs> ชดใช้กรรมที่ก่อไว้ก็คือไปเที่ยวเยอะเกินอะไรเงี้ยครับผมก็รับงานรัวๆครับผมติดต่อมาได้เลย แฟนมีด้วย
แล้วแผนชีวิตหลังจากที่งานเยอะๆในช่วงนี้ล่ะ มันจะมีอะไรแบบ
ก็ในช่วงปีที่ผ่านมาครับผมก็มีทั้งละครแล้วก็ซีรีส์อีก2เรื่องแล้วก็มีหนังอีกเรื่องหนึ่งที่จะรอ on air คิดว่าภายในปีนี้แหละครับทั้งหมด4เรื่องด้วยกันรวมทั้งเรื่องใหม่ๆที่กำลังจะรับเพิ่มเข้ามาก็อยากจะฝากติดตามด้วยรวมทั้งเพลงที่เพิ่งปล่อยไปช่วงตุลาก็ชื่อ Absence ครับเป็นเพลงที่ใช้ขอตุลแต่งงาน ก็ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับ
อ๋อแสดงว่าเพลงนี้ก็จะมีโอกาสไปอยู่ในงานแต่งงานของใครหลายๆคน
เอา ใช่ฝากด้วยนะใช้ได้เลย ลิขสิทธิ์ค่อยว่ากัน <laughs> ไม่ใช่
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะ
ครับผมก็เอาไปใช้ได้เลยครับผมแล้วก็
ไอคอนสยามขอความร่วมมือเว้นระยะห่างจากบ่อน้ำพุในการรับชมการแสดงระบำ
เดี๋ยวตัวเพลงเนี่ยจะกลับมาทำ เร็วๆนี้ด้วยครับ
อย่างซีรีส์คู่อาจจะมีโอกาสได้เห็นไหมคะ
สายน้ำ ณบริเวณที่กำหนด
ก็
เพื่อป้องกันความเสียหายทรัพย์สินของท่าน
ช่วงปีที่ผ่านมาติดต่อมาเยอะมากครับแต่ว่าคิดว่ายังเป็นโอกาสที่ไม่เหมาะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนปีนี้ก็ยัง
Dear valued customers, before the show from the iconic multimedia water feature starts,
คิดว่าทั้งสองคนก็จะโฟกัสไปที่เรื่อง การทำธุรกิจด้วยของเขาก็จะเป็นหลัก มากๆเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยครับผมก็ยังไม่แน่ใจก็คิด
please stay away from the fountain and stand in the area specified by our staff to prevent damage caused by water to your
ว่า คาดหวังแล้วกันบทที่เหมาะสม กับเราทั้งสอง คนครับ
แสดงว่าตุลก็ยังไม่กลับมาง่ายๆ
personal belongings.
ก็ยังครับก็ยังโฟกัสเรื่องธุรกิจอยู่
Thank you for your cooperation.
แล้วห่วงหรือเปล่า
亲爱的顾客朋友，
ไม่นี่แบบถ้าบทดีก็ยินดีมากๆ
为避免造成您的
อ๋
เลย
财物损失，
อ
请您保持与喷泉表演的距离，
ได้แต่ว่าก็ปีนี้ก็มีงาน
在指定的区域观看表演。
ออกมาให้เราได้เห็นกัน
谢谢您的
เต็มๆเนาะ
ใช่ก็มีให้ติดตามได้แน่นอนครับผมก็เร็วๆนี้ไม่แน่ใจก็มีเรื่องหนึ่งตอนแรกจะ
合作。
on air ช่วงพฤศจิกาที่ผ่านมาแต่ว่าช่วงนั้นบวชอยู่ <laughs> ก็ทีมก็น่ารักมากๆก็เหมือนเลื่อนให้อะไรเงี้ยครับผม ก็น่าจะได้ชมน่าจะช่วงมีนาเมษานี้เรื่อง Homeroom 29 ตัวประกันก็เป็นรีเมคของญี่ปุ่นครับชื่อฮิรังิโฮมรูมครับผม
กลับมาทวงบัลลังก์
กลับมาทวงบัลลังก์เหรอ
ความฮอต
<laughs> ก็ครับผมพร้อมครับ <laughs> ทำไมเสียงอ่อยๆ
เออ โอเคพรุ่งนี้ก็ออกงานอีกนะคะ
<laughs> พรุ่งนี้ก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเตาะต่อ
จริง
ไปต่อต่อกับ
พรุ่งนี้เออ
ได้เลย
งานคู่พรุ่งนี้
ค่ะ
ขอบพระคุณครับทุกคน
ค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้นะครับ <laughs>